ออกมาใหม่อีกหนึ่งครับ Honda Dream Super Cub <coughs> เดี๋ยวมาผ่าวิจัยเบิ่ง ใส่ได้เด้อเนาะ ไฟว่างขึ้นเด้อเนาะ อาการยันบ่ลงครับ สูบติดหรือยังบ่ เดี๋ยวพาเบิ่งชันสูตรนะครับ ต้องมีแนวเปลี่ยนละ เราไปติดตามชม พอแต่เปิดฝาครอบวาล์วมาครับ แห้งสนิทครับ โอ้โห สุดยอดเลยว่ะ <laughs> โอ้ น้ำมันเครื่องไฟแอด มากันไป ทีเด็ด เดี๋ยวชมไปเรื่อยๆ ครับ ขยับเสื้อสูบออกมาครับ ขยับออกมา ขยับออกมา ฝาสูบ แหลมก่อน โอ้ย สายไฟยังอีกนี่ โอ้ย บ่ปานใด ผมสึกหรอหน่อยอยู่ เดี๋ยวสูบไปก่อน ถอดสายไฟก่อนครับ เนี่ย ติดอยู่ล่างกันแต่นอลูกสูบเนี่ย นี่ติ่งเอารถเลย เดี๋ยวถอดสายไฟก่อน ถอดสายไฟแล้วก็ดึงออกมา นี่เลย สภาพใส่ได้อยู่ ฝาสูบบ่กระทบปานใด วาล์วบ่ทันลงมายันหัวปานใด ถือว่าใส่ได้อยู่ครับ มาชมตัวนี้สิ มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง เดี๋ยวถอดหัวตัวนี้วะ ยังขัดเนาะเนาะ เดี๋ยวก็ได้ บ่ไล่บ่หยังเลยลูกสูบบ่ติดเลยนี่ สาเหตุอิหยังน้อบัดเนาะ เกียวอะ คอก้านคอวะ บ่ได้ผ่าเครื่องบ่แนวนี่ โอ้ มันติดๆ ครับลูกสูบ ว่าลูกสูบติดยันบ่ลง ต้องหาสาเหตุอีกก่อน แนวใดวะ สรุปครับ ลูกสูบบ่ติดครับ ก้านติด โคนเหง้าก้านติด โอ้ ก็ม่วนไปยังละแนวนี่ สาเหตุของน้ำมันเครื่องเบิดนี่แหละครับนี่ ก้านติด ก้านติด บ่ได้ผ่าเครื่องหรอวะ ที่คือค้านแต่น้อวะเนาะ